วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์พระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ ซึ่งวันนี้ เราก็มีเวลาก็เลยได้ได้มา แล้วก็อยากจะมาดูว่าเมื่อเมื่อน่าจะสิบห้าปีก่อนที่ท่าน ยุทธแล้วก็ทีมครูพามาเนี่ย แล้วเราก็ได้มาตรงนี้แล้วก็มาอีกประมาณสักสองครั้งแต่ก็ห่างๆนะเดี๋ยวรอบเนี้ยเรามาดูอีกรอบหนึ่งว่ามีอะไรบ้างแต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้ชอบพืชพืชกินแมลงนะคะแต่ตอนเนี้ย ที่บ้านน่ะมีการมีการสะสมแล้วก็เลยว่าจะพาไปดูพืชกินแมลงเนาะ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปแบบปั้นแบบน่าจะเป็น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 แบบไม่ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นพันธุ์อะไร ที่บ้านนี้มีมิลินดา มีมิลินดาเนาะที่พืชกินแมลงแล้วก็มี มีหลายพันธุ์เหมือนกันเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าที่อาคารแห่งเนี้ยโอ้ด้านหน้านี้นี่จะเป็นเป็นพวกเครือนะคะ นี่โอ้มีดอกด้วย ดอกด้วยอันนี้พันธุ์อะไร อันนี้เป็น ลาฟิเซียนาขาวที่บ้าน ที่บ้านมีอยู่พันธุ์นี้ที่บ้านมีแต่ว่าจะไม่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ ที่บ้านมีสวยงามมากคือใครที่เป็นคอพวกเนี้ยก็จะชื่นชอบ นะคะ อ่านี้มีแคปชั่นดิวก็มีนะคะ เดี๋ยวกลับกลับกล้องให้ดูค่ะ สวยงามมากนี่ต้นสวย อ่าบรรยากาศงามๆแบบนี้เราต้องเซลฟี่นิดนึงนะพี่แหม่ม อ่า วันนี้มีสมาชิกที่เป็นเพื่อนมาเยอะนะคะ เป็นอาคารกระโจมงามทีเดียว ห้องนี้จะเป็นห้องเกี่ยวกับอ่า พืชกินแมลงนะคะตอนนี้เราก็อยู่ในกลุ่มพืชกินแมลงอยู่ด้วย โอ้มันเครือแบบนั้นเลยนะมันขึ้นแบบนั้นเลย อ่าไปดูใกล้ๆกันนิดนึงนะคะ อ่า ว้าวว้าว ให้เห็นกันชัดๆไปเลยปะทะหมอกกันไปด้วย อ่า พืชกินแมลงนะคะ นี่ สวยงามสวยงามขอเป็นภาพนิ่งไว้ด้วยเป็นช่วงๆ
ทำไง
<laughs> อ่าบางคนแบบตกใจนะคะว่ามันทำไมใหญ่จังเลย โอ้นี่เต็มเลยลูกเต็มเลยน่าจะได้ปุ๋ยดีโอ้เต็มนะคะ อันนี้พันธุ์อะไรอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูหน่อย ว้าวว้าวว้าวชอบชอบนี่ อันนี้มันที่มันแห้งๆมันไม่ได้ตายนะเจ้
บ่
เดี๋ยวมันก็จะขึ้นใหม่
อ๋อเลย
ใช่ ไม่อยากบอกถ้าผาชนะใดเปิดเดี๋ยวเราไปเจอกัน ไปชมนะ อุ้ยอันนี้ก็สวยงามอันนี้ไม่มีคนมาแต่งเนาะแต่ถ้าเป็นที่บ้านจะตัดพวกนี้ทิ้งมันก็จะเหลือเฉพาะพวกพันธุ์พวกนี้นะคะ อันนี้ก็งามปลูกง่ายด้วยปลูกง่ายเลี้ยงง่ายขอให้มีแดดจัด แดดจัดน้ำจัดนะคะ อ่าวันนี้มากับโก้นะคะ เราพามาดูพืชกินแมลงนะคะ อ่าสวยสวยสวย อันนี้ต้นใหญ่มาก เออ เดี๋ยวกลับไปที่บ้านเราไปทำแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม ว้าว เจ๊แม่มาดูพันธุ์นี้สิจ๊ะ เท่าแขนเลย นี่ใหญ่มาก เนี่ยถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้ให้ด้วย อืม สวยสวยสวย อือหือ อันนี้ก็หายาก แล้วก็แพงด้วยนะ ต้นใหญ่แบบเนี้ยกอดนะคะ เจ๊มาดูตัวนี้เลยนี่ อย่างงามเลยนะคะ อันนี้พืชกินแมลง เออ ขอเป็น อุ้ย พันธุ์นี้ก็แปลก ไม่เคยเห็น ตระกูลนี้น่าจะเป็นแบบผสม มาจากต่างประเทศนะคะ บางพันธุ์ก็จะมีการผสม เราก็จะได้เห็นพันธุ์ใหม่ๆแปลกๆนะคะ มันจะขึ้น มันจะออกตามใบ นะคะ โอ้ ถือว่างามๆมากๆเลย ดูกันนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็น ไม่แน่ใจเขาเขียนว่า ของป้ามันเขียนว่าอะไรอ่ะเจ๊
ฮะ
พันธุ์อะไรอ่ะ
ไม่มันไม่ได้บอกว่าพันธุ์อะไร
อืม อันนี้พันลายออกลายๆหน่อย ต้นใหญ่มากดูดิ มีดอกด้วย การปลูกดอก อุ้ย อันนี้ก็แปลก นี่นี่นี่ ให้ดูตรงนี้ด้วยนะคะ สวยงามมากเลย อยากจะหยุดชีวิตไว้ตรงนี้เลยนะคะ
สีแดงสวย
สวยเนาะ โอ้แมวหม้อเขียวหม้อแดงแล้วก็มีดอก สมบูรณ์อะต้นสมบูรณ์มากๆเลย มหัศจรรย์พืชกินแมลงนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไป ด้านไหน อันนี้ก็เป็นนิทรรศการ สวยงามมากนะคะ มีไอหมอกด้วย โอ้ ที่นี่ก็มีจันผา อุ้ย สวยมากเลย จันผาปลูกล้อมรอบ เห็นไหมคะ ปลูกง่าย จันผาปลูกง่ายมากๆ เป็นพืชชนิดเดียว อีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่ที่ชอบนะคะ ดูดิคะ เขาปลูกง่ายด้วย ไม่ต้องการน้ำมาก ปลูกที่ไหนก็ได้ ปลูกไม่เป็นก็แค่วางตั้งไว้ขึ้นเลย ไม่ต้องไปหาเบี้ยเล็กๆ ก็คือ ตัดมายังไงก็ขึ้นอย่างนั้นนะคะ อันนี้เป็น เราชอบปลูก วันนี้พูดจากประสบการณ์ อันนี้เป็นโรงเรือนนะคะ โอเค น่าจะเป็นการตั้งอัตโนมัตินะคะ โอเค มาอีกโรงหนึ่งเนาะ โอ้ มีหลายโรงมากเลย เดี๋ยวหลายคนที่ชอบ เอ่อ ไม้ที่เป็นพวกแฟชั่นเนาะ น่าจะมีแหละ เออ นี่นี่นี่ที่บ้านเราเต็มเลยนะคะ อันนี้ต้องสวมหน้ากากด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ประดับ โอ้ เหมือนทั่วไปที่มีกันเลยเนาะ ที่ที่ที่กำลังฮิตฮิตกันในสมัยนี้นะ อ่ะ เป็นเป็นพวกตระกูลบอนต่างๆนะคะ สวยงามมากทีเดียว ที่บ้านมีแหละ แต่ว่าจัดให้ได้สวยแบบนี้ไม่ได้นะคะ มีเกือบทุกพันธุ์นะคะ พวกตระกูลบอน บอนสีบอนเงิน พวกบอนต่างๆมีหมดเลยนี่ อ่าพวก บีบีบีโวเนียก็ก็เกิดง่ายเด้ออีสานอ่ะ อันนี้ก็เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวที่บ้านก็มีตัวเนี้ย เขาเรียกว่าบิโวเนียใช่ไหมใช่ไหม บีโกเนีย <laughs> เรียกอะไรไม่รู้มันหลายพันมากเลย สวยสวยเดี๋ยวมาเชียงใหม่รอบนี้เราก็ต้อง แต่กลับเครื่องนะแต่ก็คิดว่าน่าจะได้ เดี๋ยวจะเอาไปเนี่ยพันอย่างนี้ก็สวย จะเอาไปปลูกที่บ้านดู เออ สวยสวยพอมันขึ้นอย่างเงี้ยแล้วมันงามอะค่ะ โอเคสวยงามมาก อ่ะให้ได้เห็นไปพร้อมๆกันอันนี้ช้องนางกลายนี่ก็น่าจะสองสามพันอยู่นะนี่น่าจะขาดปุ๋ย มีไปคอมเมนต์เขาอีก <laughs> นะคะ ก็มาด้วยกันนะคะวันนี้พามาชมนะคะ เรียกได้ว่าพืชอันนี้สมุนไพรนะนี่ <laughs> อันนี้มันครอบฟันครอบจักรวาลอะ สวยงามมากเลยนะคะวันนี้ได้มาชม อ่า อันนั้นช้อนเงินช้อนทองก็เป็นเป็น เป็นต้นไม้ที่ที่กำลังฮิตกันในช่วงนี้เขาเรียกว่าโรงนี้เขาเรียกว่าโรงอะไรนะ เขาไม่ได้ติดชื่อไว้ คุณแม่ถ่ายมาฝากด้วยนะ เพราะว่าจะเก็บเป็นภาพวิดีโอไว้นะคะอันนี้เราเดินได้แค่สองโรงเองเนาะ เพราะว่าแต่ละโรงเรือนเนี่ยก็ต้องควบคุม คุณภาพโอเคได้ภาพนิ่งได้ด้วย โอเคเราจะได้ถ่ายภาพนิ่งเราไปไปไปด้วยเนาะ บางโรงก็กำลังปรับปรุงแต่ที่เราอยากดูอีกโรงหนึ่งก็คือต้นตระกูลพวกแคคตัสหรือว่าพวก น้ำหนามอะนะคะ อันนี้ก็จะ ออกใครอันนี้เป็นโรงอะไรอ่ะ อันนี้เป็นโรงอะไร โรงสมุนไพรเหรอ
ข้างหน้าข้างหน้าเป็นดอกเข้าพรรษาสีม่วงอ่ะโก้
โอ้ดอกเข้าพรรษาสีม่วง
นั่นอยู่ข้างหน้าเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเอออยู่ที่เขาพระวิหารมันจะมีสีเหลืองอ่ะ เออใช่ใช่ใช่ตรงนี้จะเป็นดอกเข้าพรรษา สีม่วง อ่ะถ่ายภาพให้ไปดูหน่อย เผื่อเราอยากจะ ได้ชมกันนะคะ ว้าว เข้ามาก็จะเห็นความสวยงาม อันนี้เป็นเกล็ดปลาช่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพด้วย เกล็ดปลาช่อนนะคะ ก็เป็นตระกูลสมุนไพรแหละ อ่ะ ลองดูว่ามีต้นอะไรบ้าง อันนี้เป็นผักเชียงดานะคะ อันนี้เป็นส้มมือ ว้าว ลูกใหญ่มากนะคะ ส้มมือ อ่ะ โอ้ สมุนไพรแบบนี้เดี๋ยวเราทำคลิปต่างหากนะคะ ว่าว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไล่ดูสมุนไพรในสวนนี้ก็แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นโศกอะไรนี่ โศกน้ำ โอ้ สวยสวยสวยเสลดพังพร นี่ เอาไว้แบบนี้เลย อ่ะ ดูกันไปเลยก็แล้วกัน เออ ตะไคร้เขาทำได้สวยว่ะ อ่ะ ตะไคร้สวยๆอืม นี่จะเป็นสวนสมุนไพรทั้งหมดเลยนะคะ ตามมาเลยนะคะ ใบงามๆนี่ใบอะไร ไม่ชัวร์แต่รู้แต่ว่าส้มปล่อย อันนี้ส้มปล่อย ผักคาวตองหรือว่าหนอนตายอยาก พญาไร้ใบ อ่า เออ ฟ้าทลายโจรที่บ้านก็มี อันนี้เราได้เห็นภาพและบรรยากาศนะคะ ของสวนสมุนไพรหลากหลายทีเดียว อ้าว โอเค อันนี้ถือว่าครบ ครบเลย ว่านมหาการก็มี กระบือเจ็ดตัว กระทู้เจ็ดแบก เออ ว้าว หมดแล้ว อ่า หมดแล้ว ก็จะเป็นทางออกเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเห็น เอ่อ เขาเรียกว่า ไม่เข้าเหรอเจ๊ลงนี้ เขาปิดเหรอ ฮะ อ๋อ เขาปิดปรับปรุง เพราะว่าเรามาช่วงปลายฝน บางอย่างก็จะมีการปิดปรับปรุง อันนี้จะเป็นพวกสับปะรดสีแต่ก็สวยอยู่นะ ปิดปรับปรุง น่าจะขยายให้สวยมากขึ้นนะคะ อ้าว ไปกันต่อเลยนะคะ อย่าเพิ่งเหนื่อยไปไหนนะ โอเค อันนี้บัวบัว โอเค อ่ะ ดู เราไปดูว่ามีบัวอะไรบ้าง บัวอะหยังเนี่ยจ้า อ๋อนี่ไงบัวจงกลน อุ้ยหาดูยากเด้อนี่ เจ๊ดูยากเด้อบัวจงกลนเนี่ย อืม โอ้เราได้เห็นบัวเกือบทุกสายพันธุ์เลยเนาะมาตรงนี้ อะไรนี่ อ๋อแปลกว่ะ ชนาทิพย์คุณแม่โอเคไหมคุณแม่
ตรงแต่อันตรงที่เขาปรับปรุงอ่ะสวยเนาะ
เนาะ
ตรงที่เขาปรับปรุงนะว่ะ ปรับปรุงนี่นะว่ะ
ดูแต่ละบัวนะคะ ชนาทิพย์เราก็แชะแล้วบัว บัวพลอยก็มีนะ บัว ใจ ใจแกนติอะไร ใจ ใจใจใจแกนเตีย ใจแกนเตีย <laughs> เอ๊ะอ่านไม่ถูก
อ่านออกสื่อไหม
อ่านออกสื่อนะคะ ไม่เหลียวเธออ่านอ่านเธอลองมาดูเธอมาดู ใจอะไรนี่อ่ะ ใจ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  ใจแกนอะไร ใจแกนเตียอันเบิร์กเดอ
ใจแกนเตียอัลเบิร์ตเดอเลสแตง
แล้วสำเนียงสำเนียงจบจากประเทศอะไรคะ
สำเนียงไทยแข็งแรงค่ะ
อุ้ย สตาร์ไบรท์ สตาร์ไบรท์พี่แหม่ม
ลิ้นต้องห่อด้วยนะคะ
ลิ้นต้องห่อด้วยนิดนึงค่ะ โอเค วันนี้มาดูบัวน่าจะปลูกไม่ยาก <laughs> วิสวยเนาะธิดาทานสวยด้วยชื่อก็เพราะด้วยนะคะอันนี้เป็นธิดาพระทาน
เนี่ยถ้าเป็นเราเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันต่างกันยังไง
อืมแต่ถ้าดอกไง
ปิยราชอันนี้ปิยธิดา
โอ้
มันก็เหมือนกัน
ปิยธิดาเออมันก็เหมือนกันอ่ะ
ต่างกันยังไงวะ
มันต้องตอนเอ้ยมันไม่เข้มเหรอ
นี่อันนี้ความ
อ๋อโอ้ใช่ใช่ใช่พี่
อันนี้มันหลายอันแต่อันนี้มันตอนเดียวเออ
ความแตกเนาะ เออมันก็จะต่างกันอยู่นะบัว เออ ว้าวอันนี้ชมพูฮิรารี โจอี้ก็มีนะ เฮ้ย บัวอะไรอะหลิว คือมันตลกแท้ ฮะ
บัวบา
บัวบา บัวบาเล็กๆกระจิ้วหลิว เล็กน้อยๆนี่เป็นโรงบัวทั้งหมดเลยเด้อค่ะ
อุ้ยดงกับพองเพชรใหญ่เรายังไม่ได้เข้า
ยังเราต้องไปตรงนั้น
อันสุดท้ายเนาะไปอันน้อยๆเล็กๆก่อน
แต่ว่าอันนี้เราเหมือนเคยเห็น
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมเซลฟี่เซลฟี่ด้านหลังอะ มามามาเซลฟี่
อันนี้คือบัวอหย่างนี่
อุ้ย
มีเหรอมีคน
บอกคุณแม่อย่าพูดเรา
เยอะออกสื่อค่ะคุณแม่
คุณแม่ เอาไปแชร์ด้วยกันเอาไปแม่คุณแม่ ทีมงานของเราคับข้างโอเค ทีมงานของเรา ทีมงานของเราคับข้าง ตรงไหนอีกคะอุ้ย โอ้ โอ้ตื่นตาตื่นใจหมดเลยคุณแม่มาถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> ตาตัวของคุณแม่ โอเค
เดี๋ยวอย่าฝ่าวด้วยล่ะ เอาเร็ว
อ่าหนึ่งสอง โอเค ให้เห็นบรรยากาศกันไปเลยนะคะ ยาวๆกับเรา
ๆโอ้ มันมันคนละสีครึ่งหนึ่ง
อ๋อ เอ้า จริงเหรอ
จริงนี่นี่ใบ
อืม
เอ้าจริงอ่ะ
เนี้ย
มีแบบนี้ด้วย มันมีเฉพาะบางอันมั้งพี่แหม่ม
น่าจะเป็นพันธุ์มันป่ะ
มันจะเป็นพันธุ์หรือเปล่า ด้านหนึ่งสีเขียว ด้านหนึ่งสีแดง
วันวิสาวันวิสา
วันวิสา โอ้ งามมากเลยนะคะ เรามาอยู่มุมนี้ น่าจะเดิน น่าจะเดินแบบ สนุกสนานนะคะ ยังไม่จบเลยนะคะ ตรงไฮไลท์เดี๋ยวจะเป็นบริเวณแคคตัสใหญ่ๆ ที่มีแบบถังทองใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ โอ้ พี่ๆมันตัดหญ้าละ ว้าว อะไรนะสีดา เฟิร์น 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 อ้าว ไปพี่แหม่ม อุ้ย หาดูไม่ได้แล้วนะเนี่ย อันนี้เป็นพวกอะไรนะ ชออะไรนะ อ่า เฟิร์นอะไร ค่าช้อนนางอะไร โอ้ อันนี้กล้วยไม้ โอ้ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอเป็นภาพนิ่งไว้ด้วย อ่ะ
โอ้มุมนี้
เอาไหม เอาไหม เดี๋ยวเขาไปนั่ง เดี๋ยวไปนั่งที่หลังเดี๋ยวถ่ายให้
เออ
เดี๋ยวขอขั้นระหว่างการเซลฟี่ด้วยนะคะ คุณแม่ อ่ะ อ่ะ คุณแม่ เซลฟี่ค่ะ คุณแม่ อ่ะ เอาให้เกิดนะคะ โอ้ ได้ค่ะพร้อม ก็ได้อยู่นะ เอาเปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยนท่า โอเค ได้นะ ได้นะ โอเค
พอยัง
โอเค อ่า ให้ดูนะคะ งามๆไปไปเลย พี่ๆก็กำลังมาจัดเนาะ อันนี้ อันนี้เขากวางข้าหลวง อะไรนี้ข้าอะไรนะพี่
ครับมีเขากวาง
เขากวาง
ครับข้าหลวงหลังไล่
เอาข้าหลวงด้านนี้เนาะ อันนี้เขากวางเนาะ กระเช้าสีดาก็ต่างหากใช่ไหม
ครับเช้าสีดาเนี่ย
อ๋อ ดูตรงไหนคะ
เช้าสีดา
อันนี้เขากวาง อ๋อ กระเช้าสีดาจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ไหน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  โอเค ฟรีเราด้วย เราก็อยากมีภาพ โอเค ว่าเป็นรายการไปกับโก้ สวยไหมเจ๊สวยไหม อ้าว ถ้าสวยเราก็จัดสักนิดนึงสิคะ เพื่อจะได้ไอเดีย เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน โอเค อุ้ยสวยจริงสิ อะไรจริง อุ้ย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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยโอ้ยเกิดสุดๆค่ะ โอเค ไปกันต่อเลยนะคะ กันยาวๆเลย เฟิร์นแม่ลูกไก่นี่ไงเขากำลังฮิตกัน
อ๋อ
ที่เราเห็นอยู่ตรงร้านกาแฟกาแฟ
อ๋อ
ที่งามๆ อ้าว อะไรเอ่ยตรงนี้ ช้อยละยา ใช่ไหม
สร้อยระยะ
สร้อยระยา สร้อยระยา
คุณหมอภาษาไทยไม่ค่อยคล่อง
อ่า สร้อยระยะ เดี๋ยวเซลฟี่กันนิดนึงนะคะ สร้อยระยะ สร้อยระยะงามมาก อื่นๆล่ะคะ ว่านกลีบแรดนี่ไง แพทย์แพทย์แพทย์แผนไทยเคยเห็นไหม
บ้านกีบแรก เออเอาไปให้แพทย์แผนไทยดู
โอเคอ่ะเจ๊เจ๊หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อย โอเค ไปกันต่อเลยนะคะ โอ้สวยสวยสวยดูสิ เดี๋ยวกลับด้านนึงให้ อันนี้น่าจะเป็นพวกชอบ ชอบไม้ ชอบน้ำหน่อยนะคะ นะคะ ก็จะเป็นห้อยอย่างสวยงามอ่ะเจ๊ตรงนี้ เหมือนได้มาเมืองเหนือเลยเนาะ <laughs> ก็อยู่เหนือจริงๆนะคะ โอเค งามกับงาม
ว้าวโก้ ดีเลย
ได้ไหมได้ไหมยิงมาสิ
สวย
ยิงมาสิ
กูจะมา มันเธอ มันทำให้จ้ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก
เอา เอาอย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหม
กล่องเขามันบางงามนะ
อย่างนี้ไหม ขออนุญาตพักถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
กล่องเธองามกลัวกู
ไม่เป็นไรกล้องอะไรก็ได้ พักถ่ายรูปแป๊บนึงนะ ได้ยัง ได้ยัง อ้าว ไปกันต่อเลยนี่ อยู่ในทุ่งอะไร ดอกกล้วยไม้ งามปะเลอะปะเต๋อเลยเจ้า มาแอวเหนือก็ต้องงามแบบเหนือเหนือเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
สวยสวย
สวยงามแม่ มีสะพานด้วยนะแม่ เอาคุณแม่มานั่งตรงนี้แล้ว มานั่งทางนี้
มามาแมนมานั่งสะพานกัน
มานั่งทางนี้ได้ค่ะ เกิดค่ะ
มานั่งสะพานกัน
ระวังสะพานหักนะคะคุณแม่ โอเค เช ลาลา เอาตรงเหลืองๆหน่อยไหมเอาเอาเอาให้ตัวเหลืองๆอยู่ด้านหลังเราอ่ะตรงนี้พี่แหม่มนั่งตรงนี้แหละ อ่ามันจะอยู่มันจะเป็นเหลืองๆอย่างนี้นะ
โอเค
โอเคไหม เปลี่ยนแอคท่าเองนะ โอ้เปิดเปิดใส่เลยนะ
อย่าอย่าพลาด
อ่าอ่าเดี๋ยวทำมุมนี้มุมนี้มุมนี้อ่าโอเค โอเคอีกด้านหนึ่ง โอเคงามแต่งามมากค่ะ
งามอีหลีเนาะ คนลุกเลยนะงามอีหลีงามอีหลี
ก็แอนนิดหนึ่งนะคะ งามงามงามมันก็อาจจะมีโรงงามกว่านี้เจ๊เดินไปที่อื่นด้วย มา อู้อันนี้ต้องถ่ายไปให้เพื่อนๆอยู่ที่บ้านแล้วล่ะค่ะ นี่ ใครที่ชอบจัดบ้านต้องตามมาทางนี้เลยนี่ไง หนวดฤาษี ว้าว เดี๋ยวให้กลับด้านดูนะ อ้าว อ่า คุณแม่ยืนค่ะคุณแม่
จอยบ่เอา
จอยจอย
เอาให้จอยเด้อ
จอยค่ะจอยค่ะ โอเคจอยแล้วค่ะจอยแล้วโอเค ขอฟรอกนี้ด้วยนะคะ
โอ้ยส้มก็ส้ม
หนวดเขาฤาษี เออเออ มันได้เลยพี่แหม่มมันได้ เออมันได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทางนี้ทางนี้ เอาเบอร์เบอร์หน่อยนะเดี๋ยวจะให้เบอร์เบอร์หน่อย โอเค เอางามนะคะ ก็เป็นเรื่องเป็นราวได้อยู่นะโอเค
งามอีหลีเว้ยแต่ละ
อ้าว
งาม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 
งามไหมคะฟากนู้นงามไหมคะ เกิดอุ้ยมันได้ของแท้นะคะของแท้
เออ ใช่ใช่สว้ยสวยสวย
มันได
หน้าตรง เอล เอส ค่ะ
หน้าตรง เอลเอส
สวยสวยสวย
ตามเทรนนะคะตามเทรน
เดี๋ยวนะ
มันได
รูปโปร้ไฟล์สวยๆสักรูปหนึ่ง
อ่ะ
โอเค
ทางนี้ทางนี้พี่กันอ่ะเดี๋ยวนั่นยืนนั่งใกล้ๆเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคทางนี้โอเค
อุ้ยสวยสวยมองนี้งามอีหลี
เป็นวิดีโอนั่นเลย
อืม
อหย่าง
เอาทางนี้ทางนี้หน่อย
เออบ่เป็นหยัง
เอาทางนี้ด้านหลังด้านหลังเอาทางนั้นด้วย
เอามีดมา
เอาเอาทางนั้นก่อนทางนั้นก่อนเดี๋ยวข้าพเจ้าขอเซลฟี่อย่างนี้กัน
พี่กันเอากล้องเจ้าไทยข่อย
ไอ้แหม่มก่อนอะ โอเค
สวยไหม
เอางาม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 
สวยไหม
สวย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะอีกกรัมหนึ่งเจ้า เอาหน้าไปใกล้
เอาหน้าไปใกล้ดอกไม้เหรอ
ๆนิดนึงเอานี่นี่ เอาแค่ใกล้นะห้ามเอามือไปสัมผัส โอเคอุ้ยหน้าบานเหมือนกันเลย
มึงมึงกลับไปยิ่งทั้งขุดที่ละมา
<laughs> ออกสื่อพูดสภาพด้วยค่ะตรุด
เอ้าโซตมอ
<laughs> เอามาโอเค เดี๋ยวนะคะ งามเจ้างามแต่งามว่าใครแลกกันมาตีกัน
อันนี้นี่กูคิดเรียงกัน
<laughs> โอเคไป
อันนี้มุมนี้สวยมุมนี้
ไปโดมไหนต่อไหม
เดี๋ยวยังไม่สุดเลย
ยังไม่สุดเออเพชร
เราเรายังไม่
เพชรเพชรหึงเพชรหึงเรายังไม่ได้เลยอ่ะ
เรายังไม่สุด
เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวมาดูเพชร วิเพชรหึง กล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุด เพชรหึงเนาะ เป็นกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดนี่ไง เป็นกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดแต่เราก็ไม่เคยเห็นดอกเขานะ ในดอกเขาเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นไม่เคยเห็นเนาะ ตรงนี้มีไหมยังไม่มี โอเคโอเคท่านผู้ชมค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะปิดคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกอีกโรงเรือนหนึ่งนะคะก็มีความสวยงามมากทีเดียว นะคะเราปิดที่สะพานแห่งนี้ก่อนเดี๋ยวจะ ถ่ายรูปสวยๆกันก่อนเพราะว่าเพื่อนเขามีรูปที่จะไปโพสต์ Facebook แล้วเราก็มีแต่ว่าเรายังมีมีไม่แบบสะใจเนาะ อ่ะเดี๋ยวถ่ายก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปอีกสวนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกระโจมคล้ายๆกันนี่แหละก็จะมีความร้อนมากหน่อย เดี๋ยวติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ที่ไปกับโก้เนี่ยก็ bye bye ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันช่วงนี้เรามาเหนืออันนี้เรามาอยู่ที่สวน พฤกษศาสตร์นะคะ ก็ถือว่าสวยงามมากๆทีเดียวเดินหลาย หลายหลายกระโจมแล้วนะคะตั้งแต่ มีสมุนไพรมีเอ่อ ไม้ประดับทั่วไปแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นประเภทกล้วยไม้แล้วก็ไม้ประดับที่ เอ่อหลากหลายเป็นกล้วยไม้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะต้อง ไปดูกระโจมอีก กระโจมหนึ่งก่อนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ พักไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปก็ติดตามในคลิปต่อไปเลยนะคะบ๊ายบาย